สวัสดีครับเมื่อนี้มาอยู่ครับช่องน้องตั๊กกี้ครับ บรรยากาศ ลมหนาวครับช่วงเช้าๆหกโมงกว่าครับ มาอยู่กับหนางาน ของน้องตั๊กกี้ครับเมื่อนี้ หลอกลำห้วยครับนี่ ตะเวนกำลังขึ้นครับ ลมหนาวกำลังมาเย็นจอยๆครับ กำลังเติมน้ำมันรถอยู่ครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันแล้วที่พาขุดหนองครับ เดี๋ยวไป เบิ่งตองกันขุดหนองเลยครับ หลังจากเติมน้ำมันมาแล้วครับมา ตามมาอีกฝั่งหนึ่งครับมา ทอยดินครับทอยดินต่อครับเพราะว่า พื้นข้างนี่มันยัง เปียกๆอยู่ครับ นี่ก็หมองเขาเฮ็ดก็อยู่ข้างครับหมองรถเกี่ยวเขาติดแล้วครับนี่ ติดกันเลยครับ ดินแปลงเดียวกันครับ แต่ว่าทางนี่บ่ค่อยอยากลงมาได้แล้วครับเพราะงั้นเขาก็ย่างลุยน้ำมาอยู่ครับ ค่อยออกไปครับเพราะว่าทางนี่เขาเจ้าเสียวจำคู่เลยครับเอาสุดคู่เลย รถดำคือสีแดงบ่ได้แล้วครับทางนี่ มันน่าสิล่มครับรถดำนี่มันบ่แม่นยามแล้งครับคันยามแล้งนี่ เดือนมีนาเมษานี่ จังสิคือว่าคือสิแล่นได้แล้วครับเดือนเมษานี่แต่ว่าช่วงนี้ น้ำก็เฮาก็บกไหมครับบ่น่าสิแล่นได้แล้วครับ เอากระถอยไปครับ เดี๋ยวเบิ่งบางเทื่อก็สิเอารถแมคโครน้อยเฮามาถอยนำครับ แต่บ่ให้ลุยดอกครับให้มาถอยม้วน ขี่ขวยเก่านี่ครับนี่ให้มาถอยออกซอยกันครับพอได้ซอยไปจักหน้อยครับ ใครก็เฮ็ดคันเดียวครับ แต่บ่ฮู้มันสิลุยมาได้บ่แมคโครน้อยครับสปอร์เก็ตบ่ค่อยดีครับ คาดว่าน่าจะสิบมื้อคือสิแล้วแล้วครับคันบ่ผิดพลาดอิหยังครับนี่ ห้วยเฮานี่ โอ้ยก็ต้อง มือรถนี่ต้องแขนรถต้องยืดไปสุดๆครับ เพื่อสิบ่ได้อันนั้นครับเพื่อสิบ่ได้ถอย ดูครับ บ่ได้ถอยซ้ำซากครับยืดเอาไว้ให้สุดๆเลยครับไกลที่สุดครับ บ่ได้ยากครับค่ายากบ่ได้ถ่ายดนครับบ่ได้ถ่ายวิวดนครับเป็นเดือน ตั้งแต่เกี่ยวข้าวมานะครับ มามาเริ่มถ่ายใหม่ครับ อย่าเพิ่งลืมนะครับอย่าเพิ่งลืมกันครับ ข้างใต้นี่ขุดลงไปนี่น้อยนึงนี่เป็นลูกลังครับนี่ คิดว่าบ่น่าสิล่มเลยล่ะครับข้างล่างนี่มันน่าสิล่มแต่หน้าผิวๆมันข้างเทิงนี่ครับ ม้วนดินเละนี่ครับนี่ ข้างใต้ลงไปเป็นลูกลังเลยครับบ่คิดยากเลยครับที่แรก ย่านมันล่มครับย่านมันลงน้ำบ่ได้ครับนี่พอลูกลังแล้วครับนี่ ย่านมันลงไปย่านมันล่มเจอลูกลังนี่บ่คิดย่านเลยวันครับนี่ สบายสบายเลยครับบ้านนี้ กระจกรถก็สิไล่เนี่ยจักหน่อยครับเพราะว่าเฮ็ด งานกับน้ำที่ตมมันดีดใส่ครับ เอาก็สิจงไว้ข้องนึงไว้หัดแป้งครับ ข้องเดียวเท่านั้นแหละครับข้างคางนี่ ข้องนี่เอาถ้อยออกไปเลยเลยครับในข้องนี่ แต่ระยะบ่ไกลนะครับระยะว่างห้าสิบเมตรนี่นะครับ ช่องเดียวนี่ครับ นี่สุดยูค่านี่แหละครับหมองว่าสิถ้อย <coughs> มันก็สิเป็น ห้วยนี่มันก็สิข้างหนึงตรงข้างหนึงก็สิมาแคบกลางครับข้างบานปลายสอง บานปลายสองข้างครับข้างเขาอยู่นี่ก็สิบานปลายครับ ข้างตรงขาบกันก็สิตรงอย่างเดียวครับ แต่รถแมคโครจอดอยู่นี่ก็ เป็นดินที่อยากบวมๆนี่ครับ รถดำนี่คือสิหมดสิทธิ์เลยครับรถดำเนี่ย แต่ว่าหน้าดินสวยดีครับหน้าดินงามไม่ดีครับดินนี่ ไทบ้านมากครับดินแนวนี่ดินเหลืองๆเนี่ยครับไปถมบ้านนี่แน่นดีครับ ดินเหนียวสั่งอย่างเดียวครับสั่งแต่มันติดปุงกี้ครับดินเหนียวเนี่ย ติดปุงกี้ดีครับ โอ้ดินลูกรังคันแห้งๆนี่ก็ ดีครับนี่ลูกรังเนี่ย ผมบ่ค่อยงามปานใดนะครับลูกรังก็ สามสิบเซนนี่แหละครับลูกรัง ตักขึ้นมากองไว้ก็ครับให้มันตากแดดตากลมนะครับมันสิแห้งๆไว้นำครับ ความเลิกเขาก็อยู่ที่สามเมตรครับความเลิกเขา สามเมตร กาละครับเอาปุงกี้หนึ่งก็สิประมาณจักเม็ดหนึ่งครับปุงกี้เขาเนี่ย ประมาณจักเม็ดเศร้าครับปุงกี้เขาจากปลาย เล็บมันขึ้นมาหอดหลังปุงกี้นะครับเขาก็กาโลดครับ ใกล้เคียงนะครับ บ่เป๊ะหรอกครับ สิบเส้นเท่าเส้นนี่มันกาไว้ครับแขวเดียวก็ฮอดแล้วครับเศร้าเส้นเนี่ย ก็สีอยู่ประมาณนี้แหละครับ อ่าสีอยู่ประมาณนี้แหละครับพื้นซ้ำกันกับขานั้นเลยครับพื้นที่มันบ่เสมอกันครับเฉลี่ยเอาครับ เฉลี่ยสองข้างครับ เดี๋ยวขุดทางตั้งแล้วก็สิไปทางขวางครับทางขวางนี่เขายืดสุดๆรถครับเมื่อกี้เขา ไปถมทางคุณครับไปถมทางแกอยู่ข้างหนึ่งครับ จริงๆเขาก็ว่าให้เอารถดำมาเลียนเอาละครับมันเลียนบ่ได้ครับรถดำ จำเป็นกระสงถ้อยครับ ที่เรียกคิดว่ามันสิยากแห้งครับมีแต่น้ำย่านรถล่มครับเพราะว่าไม่เห็นรถเกี่ยวเขาก็รถแมคโครติด อยู่ครับเลยคิดยากเลยมาเฮ็ดซะแท้แล้วว่าโอ้ยบ่ยากเลยครับง่ายๆครับ รถตัวเดินแห้งๆแนวนี่สบายครับตัวเดินแห้งๆเนี่ย ลุยลงไปเลยครับ ตัวเดินบ่แห้งนี่บ่ต้องมาลุยครับไปบ่ได้แท้ครับบ่รอด ลงขี้ตมแล้วคันตัวเดินบ่เดินแล้วก็เรียบร้อยครับ ติดครับ ตักไปแล้วกันเลยครับต่อก็ได้ ต่อก็ใส่สมๆกันไปเลยครับข้าวดินบ่ต้องไปเลือกแล้วครับ เอาสมกันไปเลยครับ เดี๋ยวจะน้อยก็ถมไปใส่คู่ไปแล้วครับ ต่อมัน เอากาว่ายืดถึงพอดีครับยืดถึง ปังน้ำพอดีครับ ข้างนี้ครับก็ยืดสุดเลยครับ ก็ยืดได้ไกลที่สุดครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาพอกันคลิปหน้ามีอีหยังอัปเดตขึ้นสิให้เบิ่งไหมครับ ขอบคุณที่เขามารับชมช่องน้องตักกี้ครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe น้องตักกี้ด้วยนะครับ